ทางเดินจงกรมเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ พระเดินจงกรมป่าไม้ขึ้นท่วมเมิดหญ้าขึ้นท่วม ทางเดินจงกรมเพิ่น นี่ก็กุฏิ เพิ่นสร้างไว้ สิบกว่าปีขึ้นหลังอ่ะเพิ่นสร้างไว้บ่มีพระมาอยู่ ก็เป็นวัดร้างเนาะปล่อยทิ้งไว้ มีกุฏิสองสามหลัง มีศาลาเดี๋ยวนี้ก็มีแต่โยมมาเก็บขยะนะเพิ่นมาพักนอนอยู่นะ โยมเก็บขยะก็เจ้ามา เมาบ่อขยะทางเขามา มีขยะพวก อปตเอาขยะมาถิ่มมาหันเนาะบ่อขยะ กุฏิเพิ่นก็สร้างไว้ อย่างดีเลย คุณวันนี้คงกินสุคนคุณสุวรรณาเศรษฐี คุณสกุณา ตีวิรัต คุณอุทัยกำแหงปฏิยุทธ พร้อมคณะ สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ เป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิน้อย กุฏิปูน ถาวรไว้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีพระอยู่เนาะ <laughs> โอ้ วัดผู้ดูเนาะวัดภูดู บ้านโคกกลางตำบลดงมูล อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ สร้างไว้ ก็มีอยู่ วัดผู้ดูแล้วก็วัดผู้คำบาก วัดผู้ปอนะ ผู้ปอก็มีองค์หนึ่ง ผู้คำบาก แล้วก็วัดในบ้านวัดธามณี แล้วก็วัดคุมโรงเรียนวัดซิมมา อันนี้ทางไปห้องน้ำ ทางไปห้องน้ำ เดี๋ยวนี้มันก็หกอยู่แล้วมันมีผู้อยู่เนาะแต่ว่าขันมีพระมาอยู่ มันก็สิแปนญาติโยมก็สิขึ้นมาทำความสะอาด สิแปนละ โอ้มันทางมานี่เนาะ ทางมาให้มาหน้ากับเจ้า อืม ทางมานี่ประมาณนี้เนาะ โอ้ยมีน้ำมีตัวนี่เนาะโอ้ น้ำมันขังอยู่นี่เนาะ มีห้องน้ำอยู่ อืม โอ้น่าอยู่น่าอยู่ อืม โอ้น่าสิปล่อยล่างไว้เลย พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มาสร้างแปลงไว้แล้วครับว่ามีผู้อยู่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะเหลียวเห็นอยู่ พูนห้องน้ำเนาะมันปลาอยู่ข้าว โอ้อันปลาอันคอมมิวนิสต์ถ่วมเนาะ ถ่ายเบิ่งซ้ำนี่แหละ พูน ห้องน้ำ <laughs> ปลาคอมมิวนิสต์ถ่วมเขาไปเบิ่งบ่ได้ มีกุฏิอยู่หนึ่ง สองสามหลังเนาะกุฏิสามหลัง สี่กับกระต๊อบน้อยหาศาลา หากับศาลาเนาะอืม ผู้คำบากเนาะ ผู้ดูมันผู้คำบาก วัดภูดูวัดป่าภูดู ผู้ใดได้เบิ่ง คลิปแล้วอยากที่มาดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายประพฤติปฏิบัติอยากที่มา อยู่ปฏิสังขรณ์ ก็มาเด้อ ขอนิมนต์เด้อขน่อยเด้อ นี่ทางไปห้องน้ำเดี๋ยวจิมุนเขาไปเบิ่งเนาะ ข้าไปเบิ่งห้องน้ำหมุนนี่ละ หมุนป่าไปนี่ละหาความมานิดนี่ เขาไปเบิ่งห้องน้ำดูมันเป็นจังได ห้องน้ำสองสามห้องสี่ห้องเนาะ นี่นะห้องน้ำประมาณนี้ ญาติโยมมากก็ได้ใส่โอ้ บ่มีผู้ดูแล รักษา แห่งหินหิน <laughs> ประตูมันเขาเจ้า เอานี้แล้ว <laughs> แต่ว่าตัวนี้ยังอยู่ประตู ยังอยู่ประตู ประตู นี่ห้องนู้ โอ้ ให้มาอยู่กับบูรณะเอาแล้ว เพิ่นสร้างไว้แล้วเนาะ ญาติโยมสร้างไว้แล้วศรัทธาเจ้าภาพเพิ่นสร้างไว้ ก็มันบูรณะเอานะก็มีคุณแม่ต่อยจันทวงศ์แม่สอย ผู้ที่ถวนแม่อ้วนแม่ค่ำ ทรัพย์สมบัติแม่แหลมสามเมือง พ่อฤทธิ์พ่อบุญผู้นิท่านพ่อบุญมีเป็นเจ้าภาพเนาะ อันนี้ทีมงานสบายใจสร้างเพิ่นว่าโอ้หลายคนอยู่ บ่สามารถที่จะอ่านได้เนาะ ถ่ายให้เบิ่งมีผู้ใดแน่ อ่านเอาเด้อนี่เนี่ย นี่ละประมาณนี้เจ้าภาพเพิ่นสร้าง ชื่อเพิ่นนามสกุลเพิ่นนะ ผู้บริจาครวม นะ ฮะถ่ายเบิ่งซ้ำนี่ละ สิออกไปกันบัดเพิ่นสิพากลับแล้ว บัดนี้เขาจะได้เดินทางกลับเนาะบัดเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นมาจอดท่าแล้ว
น้ำบ่ไว้น้ำบูดแล้วน้ำพุเนาะ อ่าใช้จริงๆกันแล้วเจ้าสิอาบมองได้ล่ะ
ทั้งรถข่วงทั้งรถทั้งหมาเนาะมาให้แม่ขี้
เขามามาให้พร้อม
ขี้ไปบิณฑบาตเนาะ
มีมามีมาขี่ไปบิณฑบาตพร้อม
ก็ยังว่าอยู่นี่
ดีล่ะเนาะมีฮอดไม้
เออ
โอ้ยเป็นดีเลย
ยามมื้อเช้ากับ หญ้ากับบ่อึดให้มันกิน
ถ้าพ่อไม่บอกง่ายเรียกมาให้เพิ่นมาไว้ให้ขี้บิณฑบาตในบ้าน
เขาเอาใจเขาเอาใจครับอยากให้อยู่
ฮะบ่เอาใจก็สิอยู่อยู่คันมาพ้อที่แรก
ขี้ไปผูกไว้นอกบ้านแล้วก็
มานะ
ก็ย่างไปบิณฑบาตออกมายังขี่มาเลยเนาะ
อยากได้มากระจอนนะเขาก็ซื้อให้
บ่ครับ
มันมีอยู่เงินนั่น
บ่บ่ได้ว่าจังซั่นคันมาพ้อแต่ที่แรกคันบวชมาปึ๊บคันมาพ้อนี่แต่แต่ที่แรกๆอยู่นี่ก็สิอยู่
อันมันใส่รถอยู่บ่หรือว่าเขาขี่มาไปเลย
ขี่มาแบบกันนี่เขาเนี่ยตัวมานี่ว่าแม่น
ตัวมากระจอนน่ะ โอ้ยเราขี่ไปน้ำบ่อง
ขี่ไปนอกบ้านแล้วก็ผูกไว้
เออ
ไปบิณฑบาตมาฮอดแล้วก็ไม่ขี่มามาขึ้นมานี่
จักหน่อยได้ได้ออกฮอดข่าวพุ่นเด้หั่น ขี่ม้าลงไปบิณฑบาตมันไกลเห็นบ่ล่ะ
เอาอยู่เชียงใหม่เขาเจ้าก็ขี่ม้าเด้ล่ะ
บ้านนี้
เชียงใหม่
แต่ว่าก็ดีเด้
ญาติโยมก็สิรวบรวมพวกในเฟซในหยังมาเททางให้ตัว
ยังพอออกไม่ออกมันมันเพิ่นยากบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้มาส่งใช่ไหม
เออ เออมันก็ไกลก็ธรรมดาเนาะ
นี่บอกขี่ล้อ
ก็เลี้ยงรถนั่นเพิ่นมาจอดไว้ให้อยู่
เออขี่เอาเอง
แต่บ่มีบอกรถซาเล้งบ่มีส่งนี่ล่ะ
แต่ถ้าไม่บุญกัน
เออ
ให้ซื้อก็ยังได้ขี่แล้ว
คันมีรถไก่เพิ่นขี่ลงไปบิณฑบาตเอาไปธุระไปอิหยังไงเพิ่นขี่ไป
เออว่ามันยากยำ ติดธุระทั้งพุ่นบ่ล่ะ
นั่นนั่นนั่นมือซา
เออ
เพิ่น
เล้งนั่น
มา
เออเออเออ
เรา
ซาเล้งมาจอดไว้เนี่ย
เออ
อืม
ยังก็ขี่ไป
อยากให้เราล่องขี่อยู่เมื่ออันนั้นเราสิผ่านซ้ายได้บ่
อืม เออ
มาขี่เพิ่นแล้วเพิ่นก็มาผูกไว้พี่ล่ะยามมื้อเช้าเพิ่นก็ขี่ไป
ว่าแต่คันคนเคยขี่ยันผ่านได้อยู่ดอก
ฮะ
อันยามนั้นเพิ่นก็ไป
ฮะ
ให้พ่อออกนี่พ่อออกอยู่นี่บ่ล่ะ
เพราะมันบ่ลมเด้ใต้เนาะมันแน่น
เด็กน้อยครับบ่ได้ดอกเด็กน้อย
พ่อออกอยู่นี่เอาไปเอาไปผูกใส่
นะ
เด็กน้อยครับบ่ได้
หญ้าแล้วยามมันแรงมาแล้วก็มาผูกไว้นี่บ่
มันแน่นเด้ครับเวลามันปั่นมันก็สิไปได้อยู่ดอก
ก็บอกเรายังเด็กน้อยอยู่หัดครับหัดบ่ได้
เอาบัดนี้ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
เบิ่งแต่ผมเราเนี่ยเป็นหยังบ่ทันได้ปล่อย
สิลงไปวัดแล้วเด้อบัดสิลงไปบ้านแล้วมาเบิ่งมาสำรวจเบิ่งไป อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ